จากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มไหลลงทับบ้านเรือนประชาชน บ้านห้วยขาบ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน บ้านเรือนในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ช่วยสนับสนุนการสร้างบ้านพัก ถาวร บ้านอยู่อาศัยถาวรนะฮะ 60 หลังคาเรือน 243 คนยกหมู่บ้านมาเลยนะครับ ย้ายจากตำบลบ่อเกลือเหนือมาที่ตำบลดงพญามาอยู่ที่บ้านสวาเหนือ คนที่ประสบภัยมาอยู่ที่อยู่ใหม่แล้วมีความปลอดภัยกว่าเดิม มีวิถีชีวิตที่มีคุณภาพดีกว่าเดิม
หมู่บ้านห้วยขาบ นับเป็นแบบอย่างความสำเร็จที่สำคัญของการผสานความร่วมมือในการฟื้นฟูชุมชน เยียวยาสภาพจิตใจ ส่งเสริมคุณภาพชีวิต สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ต้องขอขอบคุณไทยเบฟนะครับแล้วก็ทุกๆหน่วยงานนะครับที่ให้การ ช่วยเหลือมาโดยดีตลอดนะครับก็ดีขึ้นนะครับเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับในอนาคตก็มีองค์ความรู้แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้
ไทยเบฟร่วมสร้างชุมชนแข็งแรง พร้อมรับมือภัยพิบัติ พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน